นกเขาของไอ้ตกโผ มันขันจุกโรยามเห็นตกแม่ นกเขาขอลายกันและเสียงดงแท้แท้ นกเขาขอลายกันและเสียงดงแท้แท้นกเขาแดงเลี้ยงลูกแพรเสียวไว้เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเนื้อ โอ้ ดิน ลายเงินน้องสาวคนไกลลายเงินน้องสาวคนไกลซื้อนกเขาซอยอายนี่นกเขาคอแดงมันเลี้ยงลูกแม่ซื้อแน่ซื้อไว้เฮ็ดแนวซื้อไว้แน่ซื้อไว้เฮ็ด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  นางเอ๋ย บ่มีครัวให้ซื้อนกนะเขาอายเอาไปขันบัดยามเหงา เด้อยามเหงา สาวเอ๋ยหันมานกนะเขาอายขันแต่เศร้าจนอดคำขันแต่คำจนอดแจ้งอย่างนั่งนองไหนแน่ นั่งนองไหนแน่ อ้าวบ้านไกลเงินบ่หลายมาไขนกเขาเป็นวิสาเก่าของอีพ่อให้มาจำเป็นลำบังไปต่อนกเขาอยู่ของน้ำ เลยไปเลยสินค้าก็เลยมาไขนกเขา ได้มาพบเจ้านกเขาอาย ก็เลยขัน เฮ้เฮ้ ที่หลาอยู่เงี้ยเลี้ยงนกเขาบ่ เย้ โอ้ ดีน้อง ลายน้องสาวคนไกลลายน้องสาวคนไกลซื้อนกเขาใส่แน่นกเขาก็เด้งมันเลี้ยงลูกแม่ซื้อไว้แน่ซื้อไว้เฮ็ดแนวซื้อไว้แน่ซื้อไว้เฮ็ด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 แนว นางเอ๋ยขันอยู่เงินบ่มีครัวให้ซื้อนกนะเขาอายเอาไปขัน บัดยามเหงา เด้อยามเหงา สาวเอ๋ยอันมานกนะเขาอายขันแต่เศร้าจนอดคำขันแต่คำจนอดแจ้งอย่างนั่งนองไหนแน่ นั่งนองไหนแน่ เอาบ้านไกลเงินบ่หลายมาไขนกเขาเป็นวิสาเก่าของอีพวงให้มายามบินลำวังไปต่อนกเขาอยู่น้ำได้ไปเลยสินค้าก็เลยมาไขนกเขา ได้มาพบเจ้านกเขาอาย ก็เลย ทันเลย เยอะ
อายเอ้ย
จ้า
แม่นกเขาเจ้าสิขันดีปันใดก็สู่ผัวข่อยบ่ได้ดอก ผัวข่อยขันดีก็
ใส่แหละผู้นี้หรือผู้นั้น
ผู้นั้น
โอ้ดี
ผู้นี้บ่เอาดอก
อันนี้นกเขาใหญ่แล้วน้ำมาเอานกเขาน้อย
โอตีโอ้ย
ไปได้ละไปได้ละ
ลูกหางเครื่องติสนา เอามากเปล่าเมียป่า
มาหาแม่มาลูกมา
จัดให้
หาปลาลูกในที่ละล่ะ โอ้ แสดงว่าได้พอกัน
เมียไอ้ป่าน้องอาสาหาเบาอย่าสิเศร้าเด้อไอ้คนหล่อส่งหอยยิ้มให้น้องก็พอ ไอ้คนหล่ออย่าโศกเศร้าเสียใจ
กินนมก่อนมาลูก
น้องก็เป็นหญิงธรรมดาหมอได้มาจากสวรรค์ดอกอายครบทุกส่วนเรื่องของร่างกายมาหัวใจยังบ่มีภัยสู้
แม่ยังอยากไปนมอยู่ สงสัยลูกเขาหิวนมมา
อย่าแต่ตู้น้องบ่งามคือเมียเก่าของอายนั่นนาของอายนั่นนาวแก้มขาวจุนพุ่นละพออยากสูนอยากคอยสิน้องเบาเบิ่งก่อนนะ มันพาหัวใจน้องนี่ละบ้า ได้กะไป ได้กะไปน้องสิเป็นพันยาอย่าเสียเวลาเด้ออายคิดฮอดเมียเก่าเป็นคนสุดท้ายและที่ดีของเจ้าเรื่องเมียเก่าอายอย่าได้น้อยใจ ลูกทิ้งใจน้องสิขอเลี้ยงซอย ยันแต่ตู้น้องบ่งามคือเมียเก่าของอายนั่นนาของอายนั่นนาไว้แก้มขาวจูนพุ่นละพออยากสูนอยากคอยสิลองเบาเบิ่งก่อนนะ มันพาหัวใจน้องนี่ละบ้า ได้กะบายน้องสิเป็นพันยาอย่าเสียเวลาเด้ออายคิดฮอดเมียเก่าเป็นคนสุดท้ายและที่ดีของเจ้าเรื่องเมียเก่าอายอย่าได้น้อยใจ ลูกทิ้งใจน้องสิขอเลี้ยงซอย
โลกยิงไส้น้องสิขอเลี้ยงซอย
แม่นแล้ว
เอ้า ว่ามันจะได้เลี้ยงอีหลีติพูดได้น้อยเลี้ยงขึ้นหัน
อาจมาดื้อแท้กันยังว่าลูกข่อย
<laughs> ดื้อได้พอที
มันได้พอมัน
นี่เยาวชนของชาติคนต่อไป นะครับอ่ะเวทีครับล้านเพื่อนนะครับวันนี้ขอบคุณ ผู้หลักผู้ใหญ่เอื้อเฟื้อสถานที่นะครับ สถานีตำรวจภูธรเมืองมหาสารคามจาก31เมื่อวานนี้เนาะล่ะสุกัญญา
แม่นค่ะ
จนไปถึงพูดละเงี้ยวๆไปหอดวันที่7 พฤศจิกาเลยนะครับ
โอ้อ่อนซ่อนลาย ศิลปินหลายท่าน
ลูกหลานเมืองสารคามเท่านั้นเลยนะครับ
แม่น
จากมือแรกหอดมือ สุดท้ายหมดแล้วเมื่อนี้เป็นหน้าที่ของ ศิลปินหลักก็คือบ่าวแซมเสียงทอง
จ้า
นางเอกน้องป้อนศิริลักษณ์เสียงทองครับลูกศิษย์ลูกหาบ้านเสียงทองครับอาจารย์สุกัญญาอาจารย์ไพบูลย์มาเป็นกำลังใจแล้วก็มาขอบคุณทีมเถานังคณะกรรมการจัดงานหลาสุกัญญาเห็นมามาเลยได้วางเว้น
มาแล้ว
หัวหน้าเอกมา
แม่นป๋าเอกมาบ่เห็นหมอลำไพบูลย์เล่าสิมาใหม่อยู่แล้วว่าสิเอาเบียร์มาพร้อมลังหนึ่งพะนะ
ไอ้กับมาพร้อมแล้วแหละแต่ว่าไอ้พ้นอยู่3 รอบ หัวหน้าเอกเอ้ยเป่ามาได้กันว่าเจ้าเปียมาสั่งนั่งมาที
เอาเบียร์มาสามลังผลเราบอกแล้ว
สร้างว่าเถอะโอ้ยใจดีเสมอโดยเฉพาะท่านนายกได้ใจดีครับ
โอ้เต้
ท่านนายกอรุณรูปหล่อ
โอ้ยทั้งรอทั้งใจดี
ครับขอบคุณยาวๆถึงท่านนายกสมาคมชาวมหาสารคามครับท่านอรุณเต็มพัทราโชคนะครับรวยแล้วแล้วอีกนะท่านเด้อพร้อมคณะกรรมการสุขคนมาลาหมอแค้นโอ้ย ไอ้สุพัฒน์ติด
โอ้ยไอ้สุภัทร
ว่าเป็นเบาสักหน่อยไม่เหลียวไป
มาไอ้ยืมไม่เนี่ย
ยาวอย่างเดียวเด้อยาวอย่างเดียว
เอายาวจัด
บัดนี้ในช่วงนี้เขาสิพาเมนเล่เบาแซมมาลามา
มา
เบาแซมนั่งเอกปอนศิริลักษณ์หมอลำน้อยกับมาตี
มาครับ
อยู่วราพร พอมามันเป็นเวทีมหกรรมคอนเสิร์ตใช่ไหมสุกัญญาเอาทักทายพี่น้องทั้งบ้านน้ำแน่ต่างแดนอิสราเอลกับกำลังชมนะฮะ ออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย
ออสจะขอมาไป
เจ้าอย่าเฝ้าอย่าฟังป่านนาน
ไอ้คนได้มาน้ำเนี่ย
ออสเตรเลีย
ไปมาน้ำ
พี่น้อง
ออสเตรเลีย
ค่ะพี่น้องทางออสเตรเลียกำลัง ชมอยู่คือกันพี่น้องฟังไทยพี่น้องฟังลาวที่ ไปทำการทำงานแล้วก็มี ครอบครัวอยู่ทางออสเตรเลียขอบคุณผู้จัดการก๊อฟของเราด้วยที่ไลฟ์สดให้พี่น้องเพิ่นชิดฮอดบ้านเพิ่นได้เห็นไลฟ์สดสุกัญญาไพบูลย์เพิ่นมักหลายหลายอีกบ่โดนสิเอาไปโชว์ทางออสเตรเลียว่าซั่นว่า
ไปเยอะออสเตรเลีย
อาจารย์ดนตรีวัดสิได้ไปแล้วหมด
ยาว
เสียมาได้เพราะออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย
โอ้ยบ่ผ่านบ่ผ่านเบิ่งพอเบิ่งพอพอแค่
ออสเตรเลีย
โอ้ย
ที่เมื่อวานยังสั่นแต่
ลิ้นสั่นมาดิมันติคมดิมันติถึง
ยาว
เอาไหมเอาไหม
ว่าไหม
คือประเทศเป็นออสเตรเลีย
เอาแซมมาเบิ่งแซม
ออสเตรเลีย โอ้ยเนาะ
สั่นโพดออสเตรเลีย
สันตลินละบอนะอื่นเงาอยู่
หมอลำหน่อยมาได้บ่
มาเดี๋ยวเวลาออสเตรเลีย โอ้ยคู่กับบาวาเลียจักเดียดอกคู่สอนคู่ออสเตรเลียคู่กับวางสิเนาะ ว่าเดี๋ยวเวลา
ออสเตรเลีย
โอ้เลียไว้ไว้ ได้พอเขาอยู่ดอก
ใส่พอเขา
นี่เด้
เอ้า ลูกหมอแค้นติ
ลูกหมอแค้นได้ดิครับ
อันนี้ลีติละอันส่วนในน้องวิวนะครับลูกหมอแค้นสุภาพโอ้เอวดีคือพอ
ลูกผู้เดียวพร้อมครับลูกหลา
ลูกหลา
เกี่ยวครับพ่อครับนี่ได้ลูก
ลูกสาวเดียวมันก็เขี้ยวคือพอแล้ว
60 กว่าปียังได้ลูกสาว10 ปีแล้ว
สุภาษิตเพันวาจังซี่
ดีเนาะ
ครับ
สุภาษิตเพันวา ลูกสาวเดียวบ่เขี้ยวกับบ้า
ครับ
แต่ว่าลูกสาวหลาบ่บ้ากะเขี้ยวคือกันแหละ
อาจารย์ครับ
ฮะ
ซุ่มอยู่นี่มีแต่ลูกสาวเดียวไปเลยครับเนี่ยอาจารย์นักดนตรีเขาเนี่ยทีมเสียเสียนดีครับ
เอ้ยบ่
โอ้ยกเว้นจารย์บอยยกจารย์บอยต้อง
อันแม่กับลูกสาวเดียวคือกันล่ะทั้งเขี้ยวทั้งบ้า
โอ้ นี่แหละเขาว่าออสเตรเลียของแท้
โอ้ยพี่ดอกขออภัย อย่าถืออย่าซ่าปากหมอลำหมอแค้นปากกบปากเขียด ปากบละเอียดก็เป็นปากหมอลำหมอแค้นนี่แหละ
ปากได้เงินได้ค่ำกับปากหมอลำคือเก่า
อ้าวยาวเนาะอาจารย์สุพรรณเนาะ
ไปปะ
โอ้ขอโทษได้หลายผมมารุ่นบริเลียนนะหมู
โอ้ยคุณหมอเราบ่ค่อยเลียดหรอกครับ
ออสเตรเลีย
เราแต่นั้น
ขอบคุณนางเอกไงที่มาซอยได้ที่คอนเสิร์ตมิติใหม่ไพบูลย์เสียงทอง ต้นตำรับมโนล่าด้วยนี่ ปีกกระเย้าคนกระเย้า
โอ้ย มีอย่างเงาอีกบ่ครับ
ขากระเย้า
ขากระเย้า โอ้พระสุทนมาแล้ว
ขอให้ได้เมียอยู่งานงิ้วเด้อ พ่อค้าแม่ขายครับขายดีทุกมือเด้อครับมีกำไรหลายๆถนนสายอร่อยสายอาหาร มาตรฐานถูกหลักอนามัย
ครับ
งานอยู่มหาสารคามนี่แหละพี่น้อง ผู้อยู่ทางบ้านครับเส้นส่วนมาเที่ยวเด้อจากเมื่อวาน